สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับดิฉันเมเมธาวีธรรมทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะคะ ขึ้นหัวข้อไว้ว่าซื้อหนึ่งแต่ได้ถึงสองหมายถึงอะไรนะคะ ก็หมายถึงว่าซื้อบ้านดิฉันนะคะ หลังหนึ่งมียุ้งฉางขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งท่านสามารถเอาไปสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยนะคะ เพราะว่ายุ้งฉางเนี่ยขนาดใหญ่นะคะ เป็นไม้แท้ด้วย ไม้เนี่ยไม่มีการหดตัวแล้วนะคะดิฉันเคยเห็นหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เขาซื้อบ้านเก่า แล้วก็เอาไม้เนี่ยไปสร้างเป็นบ้านหลังใหม่นะคะ เห็นหลาย ๆ ท่านทำแบบนั้น คือยุ้งฉางที่บ้านดิฉันเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็เป็นไม้แท้ทั้งนั้นนะคะ ท่านสามารถรื้อออกไปทำบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะคะ หรือว่าเอาไปทำกระท่อมปลายนาโอ้โหได้หลังเบ้อเริ่มเลยนะคะ จะบอกให้ <laughs> ก็เท่ากับว่าซื้อหนึ่งแต่ได้ถึงสองนะคะ คุ้มค่า คุ้มเกินคุ้มเลยล่ะค่ะ <laughs> ก็นะคะถ้าใครอยากจะเข้าไปดูว่ามันใหญ่โตจริงไหมนะคะ เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้พี่สาวไปเปิดประตูให้นะคะ บ้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านงิ้วใหม่ตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะไม่ห่างจากตัวอำเภอเทิงนะคะ ประมาณ 10 10 11 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ถ้าใครอยู่แถวเชียงราย เวียงชัย หรือว่าแม่สายนะคะ อยากจะเข้าไปดูนี่ไปดูได้เลยนะคะ จากสี่แยกแม่กรณ์เนี่ยใช้เส้นทางเชียงรายเทิงนะคะ หรือว่าเชียงรายเชียงของนะคะ เส้นเดียวกันนะคะ ถนนเชียงรายเทิงเนี่ยสามารถไปเชียงคำไปเชียงของได้นะคะ เส้นเดียวเนี่ยไปได้ 3 ที่เลยนะคะ สะดวกมาก <laughs> ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่กี่ตารางวากี่ตารางเมตรนะคะ ดิฉันมีข้อมูลเหล่านี้ให้ท่านหมดแล้วนะคะ ไว้ในเว็บไซต์นะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะให้ลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงๆนะคะ ซ้ายมือตรงด้านล่างนี้เลยนะคะ ปุ่ม subscribe นะคะ กดไว้เพื่อที่จะได้เข้ามาดูข้อมูลที่ดิฉันจะจัดเตรียมให้ท่านเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยถามมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ ดิฉันมี QR code ไว้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ